คลิปนี้จะพามาเที่ยว Train Night Market หรือว่าตลาดรถไฟกันนะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์นะครับ ซอย 51 เข้าไปก็จะมีลานจอดรถกว้างขวางมากมายนะครับ ทั้งด้านนอกด้านใน รับรองมีที่จอดรถแน่นอนครับ ค่าจอดรถก็ 40 บาทครับ โซนแรกที่เข้าไปก็จะพบกับโซนอาหารนะครับ จะมีร้านอาหารมากมาย ใครที่ชอบกินต้มเล้งนะครับ ผมบอกว่าต้องมาที่นี่เลยนะครับ มีหลายร้านมากๆนะครับ ต้มเล้งที่นี่หลายร้านมากๆเลย ใครชอบต้มเล้ง มาที่นี่เลยครับ ตลาดนัดรถไฟนี่แหละศรีนครินทร์นะครับ เดินจากโซนอาหารออกมาอิ่มหนำสำราญกันแล้วเราก็มาพบกับด้านในนะครับ ที่นี่เขาจะแบ่งตลาดเป็นล็อกๆนะครับ ล็อกที่มีหลังคา ก็จะคล้ายๆเหมือนเราไปเดินตลาดนัดสวนจตุจักรยังไงอย่างนั้นเลยครับ แต่ว่าตรงนี้เป็นกลางคืนนะครับ feel คล้ายๆ ไปเดินสวนจตุจักรนั่นแหละครับ
ไหนดูดิ
คนก็เยอะแยะมากมาย แล้วก็จะมีโซนที่เป็นด้านนอกนะครับ ในส่วนของสินค้าที่วางขายนะครับ ก็จะมีกระเป๋าเสื้อผ้านะครับ รองเท้านะครับ มือหนึ่งมือสองของแบรนด์เนมก็มีนะครับ แล้วก็จะเป็นของวินเทจก็มีนะครับ อย่างโซนรองเท้าตรงนี้ก็มีให้เลือกกันมากมายเลยนะครับ วัยรุ่นชอบมาเดินกันนะครับ ผมเองก็มาชมรองเท้า แล้วก็เสื้อนะครับ เสื้อของแนววัยรุ่น กางเกงยีนนะครับ เสื้อยืด เยอะแยะมากมายให้เลือกครับ
อะไรนะ
เหมาะมากับเพื่อนฝูงนะครับ หรือจะเป็นมากับครอบครัวก็ได้นะครับ พากันมาเดินช้อปปิ้ง แล้วก็กินข้าวกินอาหารครับ มีร้านหมูกระทะ มีร้านอาหารตามสั่งด้านนอกเนี่ยเยอะมากนะครับ โซนอาหารเนี่ย พวกร้านเครื่องดื่มก็มีนะครับ แล้วที่มาวันนี้เนี่ยอากาศเย็นดีสบายด้วยนะครับ กางเกงแบรนด์เนมก็มีนะครับ หลาย ๆ ยี่ห้อเลย ข้อดีอีกอย่างของตลาดรถไฟที่นี่นะครับ ก็คือการเดินทางสะดวกสบายนะครับ เพราะว่าสามารถนั่งรถไฟฟ้ามาลงที่ถนนศรีนครินทร์แล้วก็ค่อยเข้าซอยมาก็ได้นะครับ สะดวกสบายดีจังเลย โซนนี้เป็นโซนของเสื้อผ้า ส่วนใหญ่จะเป็นโซนเสื้อผ้าวัยรุ่นเลยนะครับ วัยรุ่นมาเดินช้อปปิ้ง มาเดินเที่ยว มาเดินกินกันเยอะมากๆเลยครับ เราก็วัยรุ่นเหมือนกันนะครับ <laughs> นี่เป็นเสื้อแนวของ hardcore หน่อยนะครับกำลังฮิตเลย โซนนี้จะเป็นโซนที่มีช่องว่างตรงกลางนะครับ สะดวกสบายนะครับช้อปปิ้งกันชั่วโมงกว่าๆนะครับ เราก็ได้ของที่ต้องการกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ขอตัวกลับก่อนนะครับ ใครอยู่ไม่ไกลก็มาช็อปมากินมาเที่ยวกันได้นะครับ ตลาดรถไฟศรีนครินทร์นี่เองครับ